สวัสดีครับวันนี้รุ่งอรุณ lifestyle นะครับ จะมารีวิวแนะนำพระหลวงพ่อพัฒน์อีกแล้วนะครับซึ่งตอนนี้กระแสโด่งดังที่สุดนะครับในเมืองไทยตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เรามีให้ชมกัน2รุ่นนะครับเดี๋ยวให้ดู ตรง หลังปกเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับชัดๆนะครับ รูปเหมือนปั้มพิมพ์จิ๋วนะครับหลวงพ่อพัฒน์นี่ อันนี้เป็นปีลึกหน่อยนะครับปี62นะครับอีกรุ่นหนึ่งก็ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับดูชัดๆนะครับเลื่อนยศนะครับ6162ชื่อเต็มๆก็คือเหรียญเสมาหน้าเลื่อนหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม นะครับตัวนี้จะเป็น ถ้าท่านใดเคยแบบเห็นเลื่อนสมณศักดิ์หลวง ปู่ทิมนะครับ ก็เหมือนเหรียญนี้เดะเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวให้ชมนะครับมีทั้งหมด6เหรียญด้วยกันนะครับนี่เดี๋ยวให้ชมนะครับ รุ่งอรุณ lifestyle นะครับก็ฝากก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เรื่องดีๆนะครับของหลวง ติดตามนะครับคลิปเด็ดๆโดนๆหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับองค์นี้เลี่ยมทองนะครับ ให้ชมนะครับ เลื่อนยศ6162นะครับเสมาหน้าเลื่อน นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับองค์นี้เลี่ยมทอง มีราคานะครับท่านใดสนใจก็ ทักมาได้นะครับดูนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยาแดงสวยงามนะครับโอ้โห นี่นะครับมีช้างด้วยนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ สุดจริงๆนะครับ ดูนะครับมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับเหมือนเสมาหน้าเลื่อนเหมือนเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทิมนะครับเป๊ะเลยนะครับ ดูชัดๆนะครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับนี่ สุดจริงๆนะครับเหรียญนี้ลงยาแดงเลี่ยมทองนะครับ จะต่อโค้ดไว้นะครับ นี่นะครับมีโค้ดนะครับ เลขสวยนะครับเลข15นะครับเลขโค้ดมงคลมากนะครับ เลขโค้ด15นี่นะครับต่อโค้ดไว้ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ดูชัดๆนะครับ บนหัวไหล่นี่ คำว่าพัดนะครับตรงนี้ นะครับนี่เนื้อเงินนะครับ ตอกงองูนะครับ เงิน นี่นะครับนี่หน้าหลวงพ่อนะครับ ลงยานะครับด้านหน้าลงยาแดงนะครับสวยงาม ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับเสมาหน้าเลื่อนนะครับ เลื่อนยศ6162นะครับ เหมาะสำหรับตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับเลื่อนฐานะการเงินนะครับ ได้ทุกอย่างนะครับหลวงพ่อทวดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องนิรันตราย นี่นะครับหายากนะครับเป็นปีลึกนะครับ6162สวยงามอลังการนะครับลงยาแดง สุดจริงๆนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนี่เป็นเนื้อนวะนะครับดูเลื่อนนะครับดูขีดตรงนี้ครับ ดูขีดตรงนี้นะครับเหมือนหลวงปู่ทิมเลยนะครับต้นฉบับหลวงปู่ทิมเดี๋ยวผมชี้ให้ดู ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทิมนะครับตรงนี้ก็เป็น หลวงพ่อทวดนะครับนี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ พุทธคุณก็รอบครบด้านนะครับทุกด้านนะครับนี่ อันนี้เป็นเส้นเลื่อนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ที่น่าเก็บอีกอย่างก็องค์นี้เป็นหน้าทองคำแท้นะครับ 96.5 แท้นะครับเดี๋ยวให้ดูทั้งสองด้านเลยนะครับจะเป็นหน้าทองคำแท้นะครับ นี่ตอกพัดเหมือนกันนะครับมาดูตรงนี้นะครับ เลขคดสวยงามมากนะครับเลข5นะครับสุดจริงๆนะครับเลขคด2เหรียญนี้ต้องบอกนะครับสร้างน้อยมากนะครับ30เหรียญเอง นี่นะครับนวะนะครับนอหนูนะครับ อันนี้ทอทหารนะครับ ดูชัดๆนะครับนวะหน้าทองสวยงามจริงๆนะครับดูหน้าหลวงพ่อ อันนี้เป็นองค์ทองคำนะครับทองคำแท้นะครับ หน้าเก็บนะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมเก็บผิวเดิมไว้นะครับถ้าเราเอามาโดนและโดนลมหรือสัมผัสเหงื่อนะครับ ตัวองค์นวะก็จะ กลับดำจะสวยนะครับตัดกับ องค์ทองนี่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อทองนะครับ องค์ทองคำนะครับทองคำแท้นะครับ หายากมากนะครับ สร้างอย่างละ30เหรียญเท่านั้นนะครับ ดูนะครับตรงนี้จะเขียนว่าทองนะครับทอทหารชัดเจน ตรงนี้นอหนูนะครับนวะหน้าทองนะครับนี่ สวยงามจริงๆนะครับหายากนะครับเดี๋ยวถ้าท่านใดไม่ชอบผิวแบบนี้ก็เอาไป ให้โดนแดดโดนลมได้นะครับสัมผัสเหงื่อก็จะผิวนวะก็จะกลับอันนี้เจ้าของเดิมเขาชอบผิวแบบผิวหิ้งนะครับผิวออกมาจากวัด แล้วแต่คนชอบนะครับสององค์นี้นะครับมีราคานะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับสององค์นี้ สุดจริงๆนะครับสำหรับหลวงพ่อพัฒน์เลื่อน เสมาหน้าเลื่อนนะครับเลื่อนยศ6162นะครับปีลึกนะครับ ปีนี้64จะขึ้นปี65ก็จะ3ปีแล้วนะครับ งดงามจริงๆนะครับทักมาได้นะครับสองเหรียญนี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับหน้าทองคำกับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับหายากนะครับ สุดจริงๆครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังชัดๆอีกทีนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับเลขโค้ดสวยทั้งสองเหรียญนะครับเลข5กับเลข15นะครับ ถ้าเก็บต้องเก็บแบบนี้นะครับสุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้ ขึ้นชื่อในเรื่องนิรันตรายนะครับ องค์เดียวโอ้โหสุดจริงๆนะครับเลื่อน สำหรับเหมาะสำหรับข้าราชการหรือ คนทั่วไปนะครับใช้เลื่อน ศักดิ์เลื่อนยศนะครับแล้วก็เลื่อนฐานะนะครับการเงินให้ดีขึ้นนะครับ ครอบคลุมทุกด้านนะครับพุทธคุณ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับท่านใด อยากได้นะครับสร้างน้อยนะครับสองเหรียญนี้ สร้างแบบละ30มีอย่างละ30องค์เท่านั้นนะครับในโลกใบนี้ นะครับสร้างน้อยนะครับมี30เหรียญเท่านั้นนะครับ จำนวนสร้างจำกัดมากนะครับ อนาคตจะตามหากันเยอะนะครับ ไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เขาเรียกว่ารุ่นเหมือนรูปเหมือนปั๊มจิ๋วนะครับหลวงพ่อพัฒน์เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับหรือผู้ชายที่ไม่ชอบห้อยพระหนักๆนะครับ องค์นี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าสุดยังไงนะครับ ก็สร้างน้อยเหมือนกันนะครับรู้สึกว่า50เหรียญนะครับให้ดูนะครับที่ว่าสร้างน้อยนะครับ ปั๊มจิ๋วนะครับสร้างน้อยเดี๋ยวให้ดู องค์นี้เป็นองค์เงินนะครับเนื้อเงินนะฮะนี่ มีคดระฆังนะครับ สุดจริงๆนะครับพอพาน ส่วนใหญ่รูปเหมือนปั๊มนี่จะได้รับความนิยมนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ สุดจริงๆนะครับ นี่มีรูประฆังติดเหมือนนะครับ สวยงามนะครับสร้างน้อยนะครับ50เหรียญปั๊มจิ๋ว นี่นะครับ สังเกตอะไรไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ สังเกตดีๆนะครับด้านหลังเดี๋ยวให้ดูชัดๆ มีทอทหารติดนะครับตรงนี้ให้ดูชัดๆนะครับ ทอทหารนี่ส่วนใหญ่ถ้าติดจะมีทองอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปหา มาแล้วนะครับก้นทองคำนะครับ ที่ว่าสร้างน้อยก็คือก้นเขาจะเป็นทองคำนะครับ อุดด้วยก้นทองคำนะครับข้างในนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเขาจะใส่ผงอะไรเข้าไปนะครับ เขาพอ เขามีผงพุทธคุณใส่ไปแล้วเขาจะอุดก้นทองคำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผง ที่ หลวงพ่อ หลักๆนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าข้างในเขาจะ อุดผงอะไรนะครับแล้วก็ปิดด้วยก้นทองคำนะครับอย่างนี้ เนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวดูขออนุญาตส่องแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับโอ้โหเนื้อเงินก้นทองคำ สร้างน้อยนะครับ50เหรียญ เดี๋ยวดูข้อมูลให้นะครับ30เหรียญหรือ50เหรียญเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้อมูลน่าจะน้อยนะครับ30องค์นะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับ30องค์ นี่นะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง ใบรายการไว้ให้นะครับตรงด้านล่าง นะครับว่าสร้างกี่องค์นะครับองค์นี้น่าจะ30นะครับมีน้อยมาก ก้นทองคำนะครับ สุดจริงๆนะครับ อีกเหรียญหนึ่ง อีกองค์หนึ่งนะครับปั๊มจิ๋วนะครับ ให้ดูนะครับโอ้โหองค์นี้ต้องบอกว่านวะกับดำนะครับ นี่นะครับถ้าเราปล่อยให้ท่านโดนลมนะครับหรือโดนเหงื่อสัมผัสเหงื่อนะครับ ผิวนวะเขาจะกลับดำนะครับนักเลงโบราณชอบมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ ดูระฆังนะครับ โคตรชัดเจนนะครับหลวงพ่อพัฒน์ นี่ดูด้านหลังนะครับทอทหารอีกแล้วนะครับ สุดจริงๆนะครับทอทหารนะครับ อันนี้เป็นนวะก้นทองคำนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับด้านในอุดผงแน่นอนนะครับ ต้องติดตามนะครับว่าอุดผงอะไร แต่เป็นก้นทองคำแน่นอนนะครับ2องค์แล้วนะครับสร้างน้อยนะครับ30เหรียญ ถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณ30เหรียญ เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ เป็นเลข number นะครับ20เลข2นะครับ นี่นะครับเป็นวงที่20นะครับตอกชัดเจนนะครับ นอหนูนะครับนวะ ทอทหารทองคำนะครับ โอ้โหสุดจริงๆ2องค์นี้นะครับ ท่านใดอยากได้ก็ทักเข้ามาได้นะครับโอ้โหสวยจริงๆนะครับ ถ้าไปใส่กรอบทองแล้วโอ้โห นี่นะครับก้นทองคำทั้งสององค์นะครับ หายากนะครับ rare item เลยนะครับปั๊มจิ๋ว หายากนะครับปี62สุดนะครับอีก2องค์ก็ เป็นชุบทองนะครับองค์นี้เหมือนเนื้อทองนะครับ เขาเรียก เหมือนเนื้อทองเวลาเราใส่กรอบก็ดูไม่ออกนะครับว่าเป็นทองคำหรือเป็นชุบทองนะครับอันนี้ไม่ได้อุดก้นไม่ได้อุดอะไรนะครับ นี่นะครับ พอพานนะครับ องค์นี้ชุบทองนะครับ ต้องบอกสุดจริงๆนะครับถ้าเป็นเลี่ยมกรอบก็เป็น เนื้อทองคำดีๆนี่เอง อีกองค์หนึ่งก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงผิวไฟ นี่นะครับสวยนะครับก้นก็ไม่ได้อุดอะไรนะครับ สององค์แรกนี่จะพิเศษนะครับอุดทองคำนะครับข้างในส่วนใหญ่จะเป็นผงนะครับต้องไปดูรายละเอียดอีกทีว่าเขา อุดผงอะไรเข้าไปแล้วก็ถึงปิดด้วยทองคำนะครับ พุทธคุณจะสูงนะครับองค์ที่มีบรรจุ ผงด้านในนะครับ นี่ เนื้อเงินนะครับ rare item จริงๆนะครับมีน้อยนะครับ30องค์เท่านั้น ท่านใดหาอยู่ก็รีบทักเข้ามานะครับมีราคานะครับ2องค์นี้ ทักเข้ามาได้เลยนะครับเก็บเป็นคู่นะครับอนาคต ต้องบอกว่า สององค์นี้ สวยจริงๆนะครับรูปปั๊มเหมือนนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปี62สวยจริงๆนะครับ วันนี้รุ่งอรุณ lifestyle ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ